ฮะ ตอนนี้เหรอครับ โกดังเก็บของไฟไหม้ว่ะพี่
เวิร์นเร็ว ขอโทษนะครับ เนี่ย ของใหม่ทั้งล็อตเลยเนี่ย ไอ้ล่าไอ้ยาจับไว้ไอ้ล่า ใจเย็นไอ้ล่าใจเย็นใจเย็นมึงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะกูจะทำอะไรของกูอะไรไม่ได้แล้วมึงฟังกูไอ้ล่าไม่ทันแล้วมึงยอมเถอะล่า
ไอ้เหี้ยทั้งร้อนเลยนะเว้ย
จับไว้อะ ล่ามึงทำอะไรไม่ได้แล้วมันไม่ทันแล้วมึงยอมเถอะ จับไว้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทั้งหมดเลยนะเว้ย
ล่าล่า ไม่ทันแล้วล่ะ ล่า
เหี้ยผม เฮ้ย
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โกดังสินค้าย่านบางคูวัด ที่เกิดเหตุมีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียว ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่ ภายในโกดังใช้เป็นที่เก็บสินค้าร้านขายของเบตเตอร์เล็ตของร้าน จี จี สามชิ้นร้อย ซึ่งขณะนี้ค่ะเพลิงก็ได้ลุกโหมไหม้อย่างหนักจนอาคารนั้นวอดหมดทั้งหลัง เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากนี้จะต้องมีการเรียกเจ้าของโกดังเข้ามาทำการสอบถาม
พอได้ไหมครับ
พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่วิทยาการจากกองพิสูจน์หลักฐาน
กำลังดีนะกำลังดี ก็ ท่าทางก็ ถ้าเจอขนาดนี้ก็คงจะไปต่อไม่ไหวแล้ว เออก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะว่าพวกนี้เขาทำ ประกันอุบัติภัยไว้ที่ไหน เพราะว่าถ้าเป็นที่ที่คุยได้เนี่ยฉันจะได้คุยเอง ถ้าเจอเรื่องประกันอีกที่หนึ่งก็คง น่าจะจบแล้วล่ะ
ได้ครับ คุณท่านคิดว่ามันเป็นคู่แข่งแล้ว
ไม่ใช่กับเถากุหลาบ แต่กับหิรัญ จากคนที่ มันควรจะพังไปแล้วทุกอย่างนะ แต่ก็กลับตะเกียกตะกายพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ เฮ้ยไม่ถึงสองปีสิบสาขานะ ต่อให้ยังห่างชั้นจากเถากุหลาบอยู่มาก แต่เราก็ประมาทไม่ได้ เพราะทุกคนมันก็เริ่มต้นแบบนี้กันทั้งนั้น และฮิรันเอง ก็ยังต้องการความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่มาก อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อน ชาญก็ไปพักผ่อนเถอะนะ วันนี้ทำได้ดีมาก
ขอบคุณครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออชาญ ช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมว่า พวกไอ้ใต้หล้าเนี่ยมันเอาเงินทุนมาจากไหน
ได้ครับ
ถ้าเธอ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
กับฉัน โปรดอย่าหมดหวังในตัวฉันได้ไหม ทางที่ยังต้องผ่านมันคงไม่นานแสนนานเท่าไรเธอเชื่อไหม โอ้ อย่าเพิ่งท้อใจได้หรือเปล่า